อ๋อ
สี่เอาสองหมื่น
เอาเอายังไงกูก็ต้องเอาสี่ละ
ซื้อคอมดีกว่า
อ้าว โอ้ว้าวว้าวว้าว อันนี้เป็นทางลงจากภูทับเบิกนะคะ สุดยอดเลย
แล้วตอนนี้มันรูปมาสองตัวบัตรเดียวกันอ่ะเอเซอร์เอเซอร์
อายออายอสนุกไหมครับ
ไม่ถูกเลยมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สนุกไหมครับ
เขาหลอกเขาหลอกหนุกมากครับ
นี่ น้องสาวสตาร์สนุกไหมจ๊ะ
ไม่ต้องถามบางนะ
ไม่ถามไม่ถามบังไม่ถาม
มาทำเหี้ยอะไร
นี่เรามาดูวิวข้างนอกกันวิว อุ้ยสุดยอดเลยอะ วิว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  โอ้ว้าว นี่เป็นทางโค้งลงโค้งลงโค้งลงวิว
ชื่ออะไรคะเนี่ย
อะโค้งขึ้นโค้งขึ้นโค้งขึ้น
เห็นบอกคลิปนี้มารถตู้ไหนแหละไอ้เหี้ย
<laughs> ต่อไปจะเป็นโค้งลงโค้งลง นี่เลย นี่มีการมาถ่ายรูปกันนะครับ โอ้เป็นโค้งลงที่สวยงามมาก จากด้านบนลงไปด้านล่างกี่กิโลเมตรคะ ยี่สิบห้ากิโลเมตรค่ะ
คนขับรถของเราจะพาไปสิบกิโลเมตรครับ
<laughs> เป็นทางลัด ซึ่งเราไม่รีบนะคะ เราไม่อ้ายอ้ายจอดรถจอดรถอะไรรูปการถ่ายรูป
นี่เลยหน้าโตโยต้า
เล่นกันอย่างนี้แล้วกูไม่จอดได้ไง